มาชมผลงานลุงนายครับหนึ่งในทีมงานคุณป้ามหาภัย อยู่บ่อหนองบัวหัวสร้างครับผมบ้านธาตุ ค่าคันสามสิบห้าบาท ได้งัดของใหญ่ครับ ต้นนี้น่าจะใหญ่ของพี่ติ๋มเนาะ
ใหญ่กว่าพุทธโต้
นะ อือ
ของพี่ตึงมีเล็กหน่อยเลย
บ่ ไหนดูไซส์หน่อยครับมือเบาเบาได้เบา เออ บุย อืม เอาแล้วเปลี่ยนยูทูบเบอร์ตอนไหนนี่ เพิ่มเอ้ย เบาได้เบาเบาได้เบาบึ๊บ action สวย
หัวออกไปหัวออกไปแล้วหัวไปแล้ว
เฮ้ยเอาอยู่แล้ว
ต้องพยายามถ้าป้อมันเขามาไหมต้องไปงานเนี่ยมันออกไป
action สุดยอด ขนาดตัวใหญ่ยังไปไม่ได้ครับ เฮ้ยเฮ้ย บึ๊บ
ข้างหน้าเลยมันบอก
เออ โอ้โห บอกให้ช่วยตัวเองเขาไม่ช่วยหรอก
เดี๋ยวมันก็เมื่อยสุดๆแล้วมันกัน
ป้านาว่าเป็นทหารเก่าย้อนเอเลยด้วย ผ่านยอมแล้วครับ ยอมแล้วครับ เอาออกเอาออก ติดเกาะ เออฮือ เอาหัวให้ได้ เออเรียบร้อย
ได้เลย
โอ้โหตัวนี้
โอ้นี่มันขยับไปไกลนี่หรอกมัน เออเออจับแบบนี้หันหน้าเข้ามา
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยลงนาย ขึ้นมาหาตาสั่งเลย ขึ้นมาหาตาช่างดีกว่าหมดเวลาแล้ว โอ้
ตายแล้วตัวนี้
ใหญ่กว่าพี่ตึมสองเท่ากันเลยเว้ย
ฮะถ้ายกตัวนี้ขึ้นมา ที่สุด
โอ้โหถ้ายกปลาพี่ตึมขึ้นมาเป็นยังไงนะ เบบีเลยเหรอโอ้โห โอ้โห ถ้าพี่ตึมอยู่จะได้ช่วยดึงขึ้นนะเนี่ยเออ เอา
ถ้าพี่ติ๋มอยู่ก็จะได้ช่วยยกนะนี่
เออโอ้อ้วนแห้งเนาะ อย่าวางหกพอดีหาแปดไหม อือหือ
โอ้สุดยอด
เอาหก หกพอดีก็หกพอดี
เอา
หกจุดสอง
หกพอดี
หงายหงายไม่เอาท้องมาทางนี้ดิมันจะถ่ายงามไงเออ
หกจุดสองหกจุดสอง
หกพอดีจังวะ
อ่า
วิหานะ
หายโบหายหายถ้ามันดิ้นนะมันดิ้นดิ้นกูโหดสู
ห้าครึ่ง เออ เรียบร้อยสมบูรณ์แบบครับ
ของป้ามันนี่เด็ดตัวเดียวด้วย